อุ้ยผมลืมเปิดไมค์เหรอฮัลโหลทำไมไม่พูดเลยโถเอ้ยนั่งพูดคนเดียวตั้งนาน <laughs> แล้วเมื่อกี้คลิปที่ฉันเปิดไปล่ะโถเอ้ยหายหมดเลยล่ะโอเคครับสวัสดีทุกๆคนด้วยนะนี่เป็นเพียงแค่ไฮไลท์เพียงแค่เสี้ยวจิ๋วเดียวของไลฟ์สดที่เราได้เอ่อไลฟ์กันอะไรอะทำไมพูดให้มันยาวทำไมอะ <laughs> เออสามารถเข้ามาเจอกันได้ที่เอ่อไลฟ์สด TikTok นะอันนี้ เจอกันครับผมเอ่อครั้งที่แล้วนะเรา พลาดจากการจับไทรเซราทอปไปเห็นสภาพหรือยัง มันขวิดเดโดเอ่อเกตของเราทีเดียวสิ้นซาก สาแหรกขาดไปหมดเลยอะ โอเคแล้วก็วันนี้ก็ได้ลง mod ลูกดอกยาสลบมาแล้วด้วยนะก็ต้องใช้สักหน่อยแล้วแหละเพราะว่าถ้าไม่ใช้นี้เราได้จะกินกันทั้งวันน่ะเออไม่ไหวไม่ไหวต้องใช้นิดนึง เราใช้ตัวที่แบบโกงๆกับเราแล้วกันเออโกงมาโกงกลับไม่โกง โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ต้นไลฟ์เลยแล้วกันแต่ว่าถ้าทำได้ปะโกเลยจะไม่มีการทำกับดักแต่อย่างใดเท่านั้นเท่านั้นอะไรจะไม่มีการทำกับดักแต่อย่างใดเท่านั้นเพราะว่ากับดักใช้กับมันไม่ได้ผล เอาแหละตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปขอเกริ่นไว้หน่อยแล้วกันนะว่า The Island จะไม่เหมือนเดิมอย่างแน่นอน เกริ่นไว้แค่นี้พอเกริ่นไว้แค่นี้พอ ไปรอลุ้นเอาว่าจะเป็นยังไง The Island เราหายไปไหนแล้ววันนั้นชัดครั้งก็โอ้ยแถวๆนี้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าหายตัวไปอ่ะอย่าทำแบบนั้น มันอยู่ตรงนี้ฉันจำได้อ่ะภาพจำยังชัดเจนเลยอ่ะโอ้ได้ไงอ่ะข้าเจอละ แอบซะเนียนเลยนะ เออเอาว่าเป็น JUGGERNAUGTH นะ หินบังสมิธเลย JUGGERNAUGTH สามสิบสองเราจะต้องไปวิ่งเล่นกับมันนะฉะนั้นเราต้องเคลียร์ตัวให้หมดก่อนเริ่มเลย
สวัสดีคุณไอซ์ด้วยครับผมสวัสดีนะตัวอะไรโหดสุดของพี่เหรอ โอ้ไฮบริดตัวนั้นก็โหดนะแต่ผมว่าไฮบริดของ เอ๊ะ ไฮบริดอ่า ออปติมาซอรัสเห็นคลิปหรือยังใช่ลงไปแล้วหาดูได้ โอ้สวัสดีคุณบ่าวด้วยครับผมคิดถึงอาร์หรือยังไม่เลย กลับมาแล้วกลับมาแล้วห่างไปตั้งหนึ่งอาทิตย์ เออผมเอาร่อนเลย สัตว์ใหญ่เคลียร์แล้วแหละผมว่าน่าจะไม่มีตัวอะไรที่สามารถ ฟัดเลยโอ้ขอบคุณสำหรับโดนัทด้วยนะครับผมอันนี้
แล้วมา JUGGERNAUGTH ข้าว่าไม่ไม่น่ายาก โอ้โห วิ่งช้าเหรอ เขาว่าไม่ช้าแล้วเขาว่าไม่ช้าแล้ว ลบก่อน มันจะชาร์จวะเมื่อกี้ เอ้าหายกดเร็วจัง ดีเลย ไปไหนละ มันนะฉันแม่นด้วยนะโอ้โห ตัวเบอร์เรอเบอราติดต้นไม้แค่นั้น พักก่อนพักก่อนแป๊บนึง อ่าใช้ต้นไม้ให้เป็นประโยชน์ ฮึบ เฮ้ยหนีแล้วเหรอ นี่ไง นี่จริงเหรอ บาคาน่ากี่ดอกเองน่ะที่ลูกดอกยาสลบแรงโคตรดี นี่ไง โอ้ยหนีจริงหนีจังหมา โอ้ให้ตายเถอะมีมอสปุ๊บมันง่ายเกินไปอ่ะ แต่ว่าถ้าไม่มีมอสเราก็ไม่ไหวเหมือนกันตัวนี้ เฮ้ยหลอกเหรอ หนีหลอกปะเนี่ย เฮ้ยยังไงเนี่ย ฉันเดาใจไม่ถูก โดน ไล่ตูดเข้าไป อ่า แม่นโอ้ไม่โดนอะแม่นอะไรวะ โดนนะโดนนะ เฮ้ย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  กระแวงไปมั่วหมดอะนี่ไงล่ะ เฮ้ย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  เดี๋ยวก่อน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  ทำไมวิ่งเร็วขึ้นน่ะ ผมผมว่าไม่ใช่เรื่องง่ายแล้ว ตอนแรกนึกว่าง่าย มันหนีหลอก หนีหลอกเหรอ อย่าไปเรดวูดได้ไหมอ่ะมันไม่ถูกฉันไม่ถูกอ่ะ อันตรายโคตร เฮ้ยเอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ คานู วิลลี่ชิดแล้วไปเจอ raptor อีก โถเอ้ยขอดูค่าสลบมาหน่อยได้ปะ ใกล้ยัง โหเพิ่งขึ้นมาสองแสนนี่หรอ <laughs> วิ่งไม่ทันอ่ะ โดนเขาให้ไหมล่ะ อย่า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  ใกล้เกินไปใกล้เกินไป วันฮิตเท่านั้นทีเดียวไม่รอดเลย ไปไหนแล้ว มันหนีแล้วอ่ะ โอ้ยไปโดนสเตโกอีกไปบ้า เฮ้ยโอเค <laughs> ยกล้อเลย
มาเนี่ยโอ๊ยบอกให้นะสวย อย่าได้ละเต้ มันแบบลูกเล่นเยอะมากเลยหมอนี่เดี๋ยวดีจริงเดี๋ยวดีจริง ไปเลยไปเลย
ปึ๊กหูแม่นโคตรไหนขอดูสิ ถึงไหนละ ให้ชื่นใจหน่อย เอาได้แล้ว นิดเดียว โอเค ชื่นใจแล้ว บอกแล้วเอาอยู่ทุกอย่างอยู่ในการควรนำ แต่ว่าไปซะฝั่งนู้นเลยอะ เอามาสลบอยู่ตรงนี้ ไม่มีตัวอะไรเนาะ มีแต่ตัวนั้นอะเขาสลบมันรวดเร็วมาก ฉะนั้น วิได้ได้แฟตอะไรมาก็ไม่รู้ เอากิน narcotic ไปก่อน narcotic narcotic โอ้โห เราใช้ narcotic แทบหมดเลยอะ ให้ตายสิก็ขอกลับบ้านไปเอาบิดตุรงมาก่อนแล้วกัน เพื่อลดค่าอาหาร อย่าเด้อ โหแล้วดูค่าสลบพี่แก เอ้ยค่าอาหารพี่แกลด พลังแห่งบิดตุรงที่คอ ไม่รู้ว่ากินหรือเปล่า โอ้แล้วได้เลยไง ได้ได้ได้เลยไง โอ้แล้ว โอ้โห แต่มีเลือดที่ที่หลังด้วยเหรอ เอาเลือดออกได้ปะโอ้เป็นตัวบอสนะ Juggernaut สามารถขี่ได้เลยหรือเปล่า สามารถขี่ได้เลยนะ เอาวะเอาพี่แกไปเวียนกัน โอ้โห เป็นการวิ่งที่เร็วมาก โอเค เยี่ยม มาดูท่าของพี่แกกันเลยดีกว่า โอเค มาดู skill แรกของมันกันก่อนเลยดีกว่า โอ้โหแล้ว ดู detail ก่อนดีกว่า เท่โคตรอะให้ตายเถอะ เขาที่หลัง เหมือนจะได้ตัวอะไรมาสักอย่าง ตัวอะไรมีเอ่อหลังแบบนี้อะ ไม่รู้เลย โอ้โหแต่เขาพี่แกนี่แบบทำสุดจริง หน้าโหดโคตร โอเค แล้วก็มีสายฟ้าอ่าที่เท้านะ เท่โคตร อ่า การคลิกซ้ายนะเป็นการขวิด โอเค คลิกขวา โอ้โหการกระทืบอย่างนั้นเหรอ มันเหมือนกับไอตัวที่อยู่ใน Extinction เลยอะแต่ว่าเอฟเฟกต์นี้กลัวกว่านะ โอเค C C ไม่มี X โอเค มีแค่สอง skill โอ้โห อันนี้เท่ไปก่อนแล้วกัน โอ้โห damage มันโหดกว่าอัลติมามากเลย โอ้โหสามหมื่นเลยเหรอ สองหมื่นสามหมื่นหนึ่งหมื่นเอ้ายังไงวะ งงหมดเลย skill โอ้แต่ว่าไม่สามารถฟาร์มเบอร์รี่ได้เหรอโอ้ยตายสิเป็นตัวกินพืชที่ไม่สามารถฟาร์มเบอร์รี่ได้ แล้วหากินยังไงอ่ะอ๋อกินเนื้อก็ได้เหรอเพโกมาแซก จะมาขโมยอะไร จะมาขโมยอะไร ไม่ให้หรอกนะ โอ้ โหน้อง red panda น้องน่ารักมาก เนื้อ rare เลย กันไว้เผื่อเจ้าจะขิด โอเคโอ้แปดเก้าเก้าเลเวลดีมาก เฮ้ย เฮ้ย บิดตุรงอ่ะ <laughs> ไม่นะ บิดตุรงฉัน เอากลับบ้านไปวะ นั่นไง นั่นไง เกือบลืมบิดตุรงแล้วมันโดนเพโกมัสแตกอยู่ มึง หยุดเลยนะ หยุดเลยนะ ใช้แล้วทิ้งเหรอวะบิดตุรงกูเนี่ย เป็นแบบนี้ตลอดเลยอะ งงมากทำไมชอบลืมน้อง ตึ๊บโอ้โหสี่หมื่นนะ ถ้าชาร์จเต็ม โอเค เฮ้ย แพะเหรอ เอาว่ามีแพะด้วยอ่ะ จับไงอ่ะ จับได้ปะคีเบิลปะ เฮ้ยเฮ้ยเออซัดมันเลยไอ้หมอนี่ ไม่กินอ่ะ ไหนดูซิว่ากินอะไรคุณแพะมาอยู่สป่าเรดวูดเลยอ่ะ โอ้โห มันเป็นเหมือนแกะ มันกินสวีท มีปะวะ ไม่มีอ่ะดี ขนมเค้ก โอเค bye bye ไว้ข้างหน้าไม่ ตีไงเขาให้เขาว่าอัพสักหน่อย โอ้โห เลือดห้าแสนเลยเหรอ เอาว่า ว่าแต่พี่แกตัวธรรมดานี้แบบ ซัดโอเมก้าเร็กอะสบายสบายเลยอะผมว่าน่าจะ น่าจะเอาไปสู้กับอัลฟาศูนย์หกได้ถ้าเราฟาร์มเลเวลมาเยอะๆนะ โอ้แต่เรายังไม่ได้ลอง skill คลิกขวาเลยนี่ สไปโตตัวนี้น่าจะเป็น โอ้ย ขี่ไม่พักเลย น่าจะเป็นตัวทดลองที่ดี เดี๋ยวเพิ่งรีบขี่ดิ ซึมง่อยห้าหมื่นนะเริ่มต้น แชทมันขี้ไหลอ่ะมัน <laughs> เราอัพเลือดมันเยอะเกินไปมันขี้ไหลเลย โอ้โห แล้วจะเล่นยังไงล่ะทีนี้ เดินไม่ได้เลยอ่ะเดินไปขี้ไปอ่ะ เนี่ย ให้ตายเถอะโอเคผมว่าพี่แกควรที่จะไปพักผ่อนฟื้นฟูสภาพร่างกายก่อนแล้วกัน โอ้ยมืดเกินไปอ่ะ โอ้โห ภาพที่สวยภาพที่สวยดี เอาใหม่เอาใหม่ กลืนเข้าไปกับต้นไม้ แต่ยัง โอ้ยช้าง โอ้นี่ก็จับสนุกดี บลัคชิโอซอรัส สี่ร้อยกับหนึ่งร้อย โอเค เอาบลัคชิโอสักตัวปะล่ะแชท วันนี้โอเคผมว่าบลัคชิโอตัวเนี้ยน่าจะจบจอบโจทย์เลย อ่ะนี่ไง สี่ร้อยโอเค เจอตัวละเจอตัวละ เอาโหเสียงที่น่าคิดถึงมาก Jurassic Park ภาคที่หนึ่งว่าจำไม่ได้ละ มาเรื่อยมาเรื่อย มาเลยโลดมาเลยโลด โดนโดนจังๆ ไกลหรือยัง อ่ายอมซะแต่โดยดีใช่ไหมล่ะ อ่านิ่งไปละ ฮ่าฮ่า หนีแล้วอย่างนั้นเหรอ ไม่ปล่อยหรอกนะ ตึ้มโอ้โห มัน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 หลอกว่ามันจะหนีแต่มันไม่ได้หนีจริงๆ ผมได้แล้วมั้ง Holy shit โอ้ โถเอ้ยมันโดนแล้วอ่ะมันโดนซาราโตกินฟรีอยู่อย่านะอย่าอย่าตายนะเดี๋ยวไปเอาอินดอมมิเรกมาช่วยก่อนโอ้นั่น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 ใช่ป่ะตัวนี้วะโอเคตัวนี้แหละ แม่โอ้ยเจ้าก็ซัด ซัดตายเลยนะเนี่ย มันกระทืบเซราโตหายไปเลยอ่ะ เอาว่ะถือว่าสุดใจอย่างเรื่องอยู่ราวสุดท้ายแล้วซัดกันหน่อยซัดกันหน่อย เอา ล้มแล้วล้มแล้วเสร็จฉันโอ้โห ล้มทั้งยืนที่จริงแท้ โอเคเดี๋ยวข้าไปเอาบิดตูรงมาก่อนเด้อตื่นยัง ยังอีกเหรอ เอาตื่นแล้วนี่ Brachiosaur เอาไม่ได้ใส่อันนี้เหรอแล้วใส่อันอะไรอ่ะ Brachio เหรอมันน่าจะเป็นอันอันนี้นะ มันก็บอกว่าผลิตได้ในตัวนี่อาจจะต้องเป็นอันนี้เหรอไม่รู้อ่ะเอากลับบ้านก่อนแล้วกันไปเดี๋ยวมาเล่น Brachio กันต่อในนี้ โอ้ดีโล ดีโลตัวนี้เท่มากโอ้โห คีบได้วะ อยากเอากลับบ้านจัง ฮึบเอาละแวะหน่อยแล้วกันไหนๆก็เจอแล้ว สายเลเวล max มาก ฮึบเฮ้ยหยุดเลย ไอ้ดิโลนี่ไปไหนละ อ๋อนั่นนั่นนั่น โดนโดน โดนเขาให้ คนพิษได้หรือเปล่าเจ้าอะ เท่ซะด้วยหมอนี่ นี่ไงเต็ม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  ข้าไม่ได้แม่นลูกเดียวแล้วนะ ขอบอกไว้ก่อนขอบอกไว้ก่อน
ข้าไม่ได้แม่นลูกเดียวแล้วนะ
หายไปไหนไม่หายไปหรอกนะ วิ่งเร็วซะด้วย อยู่เฉยๆไม่ได้เหรอ ฮึบ
Nope.
ชิไม่โดนอ่ะ เออเต็มเต็ม ตบยัง อ่าเรียบร้อย อ้าว เห็นมันปะ ไม่เห็นอะ โอ้โหอยู่ อยู่ใต้หิน แอบซะเนียนเลยนะเราอะทีนึงอีกทีนึง อ่า มีตัวลงแบบว่าช่วยได้เยอะ เดี๋ยวไว้มาเล่นเด้อ